สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Nine Entertain Night Life นะคะ แป๋วเองภัทรวีบุญประเสริฐ พรุ่งนี้นะคะ 12 สิงหาวันแม่แห่งชาติแล้วนะคะ คุณผู้ชมขาในปีนี้เนี่ยก็มีคุณแม่ของวงการบันเทิง ซึ่งเป็นคุณแม่ป้ายแดงหลายคนเลยนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะเป็นปีแรกค่ะ ที่เขาจะได้รู้ซึ้งถึงคำว่ารัก จากการที่เป็นแม่ที่ดีของลูก และในขณะเดียวกันก็เป็นลูกที่ดีของแม่ด้วยค่ะ
12 สิงหาคมปีนี้นะคะ เจ้าหนูไซลัสของคุณแม่ดิวอริสรา และคุณพ่อเซบาสเตียน ก็จะอายุครบ1ขวบเต็มแล้ว ซึ่งแม่ดิวพูดเสมอว่าลูกเข้ามาเปลี่ยนชีวิตของดิวให้รู้จักความรักที่บริสุทธิ์ ซึ่งไซลัสเป็นเด็กที่อารมณ์ดีมาก ไม่แปลกใจเลยที่จะมี FC คอยกดไลค์ชื่นชมในความน่ารักเพียบเลยจ้า เช่นเดียวกับคุณแม่จุ๋ยวรัทยาที่ตอนนี้ทุ่มเทเวลาแทบจะทั้งหมด คอยเลี้ยงดูน้องพีเจวัย 8 เดือน ก็แหมเจ้าตัวน้อยทั้งจำมาม so cute แบบนี้ทั้งแม่จุ๋ยและพ่อพุธก็เลยทั้งรักทั้งหลง เรียกว่าทุกลมหายใจเข้าออกมีแต่ลูกเลยละค่ะอีกหนึ่งคุณแม่ป้ายแดงรถเมย์คนึงนิด เมื่อปลายปีที่ผ่านมาก็ได้คลอดลูกชายคนแรก ตั้งชื่อสุดน่ารักว่าน้องคิด และที่มาของชื่อก็ดีดีเพราะมาจากชื่อของคุณแม่ว่าคนึงนิด หมายความว่าคิดถึงเสมอ ส่วนลูกก็เลยชื่อคิด และที่สำคัญคุณพ่อก็เป็นคนคิดชื่อนี้ให้ด้วยละค่ะและเพราะลูกยังอายุไม่ครบขวบ รถเมย์ก็เลยเลือกรับงานที่สามารถแบ่งเวลาไปดูแลเจ้าตัวน้อยได้ เพราะอยากจะเก็บทุกโมเมนต์ในทุกช่วงวัยของลูกให้ได้มากที่สุดค่ะ มาที่หมวดคุณแม่สายแซบกันบ้าง เริ่มที่ตัวมัมไอซ์อภิสดา เผลอแป๊บเดียวลูกสาวสุด love น้องเลอาอายุใกล้จะ7 เดือนแล้ว น่ารักน่าชัง จนพี่ป้าน้าอาชูป้ายไฟเชียร์รัวๆว่า คนนี้แหละเตรียมเป็นตัวตึงของวงการในอนาคตแน่นอนคุณแม่ดาเอนโดรฟินนั่งแท่นคุณแม่มาได้ 6 เดือน หลังจาก say hi น้องเดเมียนเมื่อวันที่ 29 มกราคมที่ผ่านมา ซึ่งคุณแม่เสียงดีก็ช่วยกันเลี้ยงดูหนูเดเมียนกับคุณพ่อเดนนิส2คน แถมยังบอกอีกว่าอยากจะมีลูกอีกสัก 2-3 คน แต่น่าจะ plan เปิดอู่ประมาณปีหน้าค่ะ เช่นเดียวกับนางเอกลูกอ่อนแพทริเซียกู๊ดคุณแม่ของน้องเอลิเซีย ที่บอกว่าการเป็นแม่คือสิ่งที่ใฝ่ฝัน และการมีลูกก็ช่วยเติมเต็มให้ชีวิตสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้น ถึงขนาดทำให้สาวแพทริเซียเปลี่ยนใจ เตรียมเปิดอู่อีกรอบตามใจคุณสารโน้ตวิเศษในปีหน้าค่ะ
ชีวิตเปลี่ยนมากแบบ หน้ามือเป็นหลังมือเลยค่ะ หนูจำได้ว่าหนูเป็นคนที่อยากมีลูกตอนอายุเท่านี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว หนูจำได้หนูเคยพูดกับเพื่อนพูดกับพ่อแม่ว่า ตั้งแต่ 18 อะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าเออ อยากมีลูกก่อน 30 นะ ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยพอมันเกิดขึ้นจริงมันเป็นความสุขที่แบบมันบอกไม่ถูกอะมันรู้สึกว่าเฮ้ยนี่คือสิ่งที่ ทำให้ชีวิตเราแบบมีคุณค่านะ เราไม่ได้ต้องการแบบ อะไรนู่นนี่นั่นเหมือนคนอื่นอาจจะแบบไม่ได้ต้องการรถไม่ต้องการบ้านแต่ว่าเรามีลูกแล้วเรา happy แล้วอะ respect ทุกคนที่เป็นแม่คือ ขอบรู้สึกว่าแบบรักแม่มากขึ้นรักแม่ตัวเองมากขึ้นจริงๆรู้สึกว่าเฮ้ยที่ฉันดื้อไปกับแม่ตลอดต้องโดนแน่ๆเดี๋ยวมันจะแบบมันคือเวรกรรมที่ฉันสร้างไว้เดี๋ยวมันต้องกลับมาแบบโอ้โหทุกอย่างมันเข้าใจเลยอะ
นอกจากนั้นนะคะยังมีคุณแม่ป้ายแดงอีกหลายคนทั้งซาร่าโฮเลอร์ที่คลอดน้องแอร่าเมื่อวันคริสต์มาสปีที่ผ่านมา ส่วนฝ้ายนิชานันท์คุณแม่คนสวยที่ให้กำเนิดน้องยูนิมาเป็นโซ่ทองคล้องใจ เติมเต็มให้ครอบครัว รวมถึงสาวตาลกัญญาที่คลอดลูกสาวน้องเนเน่ไปเมื่อวันที่ 18 มกราคม ขึ้นแท่นคุณแม่ป้ายแดงแห่งปีอีกคนค่ะ
และเพราะพรุ่งนี้คือวันแม่แห่งชาตินะคะ เราก็อยากจะเชิญชวนคุณผู้ชมเนี่ยไปร่วมงานดีๆในบรรยากาศดีๆที่ไอคอนสยามนะคะแลนด์มาร์คระดับโลกริมแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ ไอคอนสยามและบริษัทเครือเจริญโภคภัณฑ์จำกัด ผนึกกำลังภาครัฐและเอกชน จัดงานเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง แสงแห่งพระบารมี สดุดีพระบรมราชชนนีศรีแผ่นดิน วันนี้ถึง 14 สิงหาคมนี้นะคะงานนี้ค่ะเขามีการรวบรวมผ้าไทยครั้งยิ่งใหญ่โดยเฉพาะลายผ้าพระราชทานล่าสุดที่สื่อถึงดอกรักภูมิปัญญาไทยที่ถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่นพร้อมนำผ้าไหมและผ้าไทยมาเป็นแรงบันดาลใจโดยเชิญศิลปินแห่งชาติ <coughs> ขออภัยค่ะตลอดจนไทยดีไซเนอร์แถวหน้าร่วมสร้างสรรค์งานผ้าไทยและถ่ายทอดมรดกแห่งภูมิปัญญามาเป็นผลงานอันวิจิตรเพื่อสืบสานศิลปะแห่งผืนผ้าให้คงอยู่คู่แผ่นดิน ไฮไลท์พิเศษในงานนี้ค่ะก็คือ Icon Craft Thai Textile Hero 2023 นะคะนิทรรศการผ้าไทยครั้งยิ่งใหญ่ของเหล่าศิลปินระดับประเทศพร้อมเปิดตัวกระเป๋าผ้าไหมจากแบรนด์สิริวัณณวรีรุ่นพิเศษโดยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญาทรงออกแบบคอลเลคชันพิเศษเฉพาะในงานนี้เท่านั้นเลยนะคะ และนอกจากนี้ค่ะก็ยังมีไฮไลท์ผ้าทอสุดประณีตจากสองครูศิลป์แห่งแผ่นดินก็คือครูเถ่ามีชัยแต้สุจริยาแห่งบ้านคำปุนและอาจารย์วีรธรรมตระกูลเงินไทยแห่งบ้านจันโสมานะคะและผลงานการออกแบบของเหล่าไทย Textile Hero จากแบรนด์ชั้นนำและไทยดีไซเนอร์ระดับประเทศกว่า 20 แบรนด์เลยค่ะอาทิ อาซาวาอาเตเลียพิจิตรา Collector Project Theater และเครื่องประดับกับพัดจากแบรนด์แกลเลอรี่เดอหิมพานต์มาร่วมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ในงานแสงแห่งพระบารมีสดุดีพระบรมราชชนนีศรีแผ่นดินวันนี้ถึง 14 สิงหาคมนี้ที่ไอคอนสยามนะคะ ก็ขอเชิญทุกท่านนะคะงานนี้รับรองเลยค่ะไปเนี่ยคุ้มค่าแล้วก็ได้สูดบรรยากาศที่ดีในสิ่งแวดล้อมที่ดีด้วยนะคะเรื่องต่อไปค่ะมนต์รักลูกทุ่งเวอร์ชั่นใหม่ยังไม่ทันจะได้ถ่ายทำเลยนะคะแต่ก็มีดราม่าเกิดขึ้นแล้วในเรื่องของการคัดเลือกนักแสดงมิว ศุภศิษฏ์นะคะพี่คราวคนล่าสุดของเราขอพื้นที่คุยนิดนึงค่ะ
ยังไม่ทันได้ลงจอละครสุดคลาสสิกมนต์รักลูกทุ่งเวอร์ชั่น 2567 ก็จั่วกระแสดราม่ามาไม่หยุดหลังคว้าหนุ่มมิว ศุภศิษฏ์รับบทพี่คล้าวประกบคู่นางงามกระแสแรงชาลอตออสตินซึ่งทันทีที่ภาพ fitting ละครถูกปล่อยออกไปชาวเน็ตต่างก็ตั้งคำถามถึงความเหมาะสมในการวางตัวนักแสดงที่เมาส์กันให้แซดว่าพี่คล้าวทองกวาวเวอร์ชันนี้ใบหน้าออกจะฝรั่งไปหน่อยค่ะ
นี่มั่นใจว่าตัวเองหน้าไทยมาตลอดเลยนะเนี่ยไม่เคยคิดว่าตัวเองหน้าฝรั่งเลยแม่เป็นคนนนทบุรีครับ พ่อเป็นคนจีน <laughs> มนต์รักลูกทุ่งเวอร์ชันเนี้ยเป็นเวอร์ชันที่ถูก ดัดแปลงมาไม่ได้ตั้งใจทำให้เหมือนเดิมเลยทำให้บริบทต่างๆถูกเปลี่ยนไปให้เข้ากับสมัยปัจจุบันมากขึ้นเทคโนโลยีต่างๆนิสัยตัวละครต่างๆด้วยก็เลยคิดว่า ทางทีม cast ก็ cast มาเหมาะมากๆนะอยากจะให้ได้ลองดูก่อนครับเพราะว่าทุกคนตั้งใจมากๆจริงๆ
แม้จะอยู่ในช่วงถ่ายทำละครมนต์รักลูกทุ่งหนุ่มมิวยังออกปากว่าปีนี้ถือเป็นปีทองของเจ้าตัวที่มีงานแสดงติดต่อเข้ามารัวๆถึง4เรื่องซึ่งทุกเรื่องยังเป็นแนวแอคชั่นออกรถออกชาติอย่างที่ไม่เคยทำมาก่อนทำให้ช่วงนี้พอมีเวลาว่างปุ๊บก็จะต้องรีบงีบเอาแรงเลยสักหน่อยค่ะ
ถ้าวางไว้4 ทุ่มอ่ะก็หลายๆกองก็จะเลิกก่อน คือไม่เคยเกิน4 ทุ่มเลยความที่แต่ละบทยากมากเราก็จะแบบก่อนนอนก็จะเตรียมแล้วอ่านบทท่องบทว่ามีอะไรบ้างเช้ามาก็แบบต้องรีบไปให้เร็วที่สุดจะได้แบบ ไม่รบกวนคนอื่นไงก็แต่งหน้าแล้วก็ไปซ้อมต่อเราไม่เคยเล่นแอคชั่นมาก่อนเลย ดันช่วงเนี้ยการที่รับมาเป็นแอคชั่นหมดเลยเลยต้องแบบต้องไป เหมือนไปฝึกตัวเองด้วยไปออกกำลังกายเพิ่มด้วยเพราะว่าไม่งั้นมันจะไม่ไหวนะอะไรเงี้ยเลยต้องแบบ train เยอะมากๆครับ week หนึ่งตอนนี้น่าจะ 3-4 รอบที่เข้าไป train กับเทรนเนอร์แล้ววันอื่นที่ไม่ได้ไป train ก็จะแบบออกกำลังกายเองด้วยรับได้อีกรับได้อีกของปีสล็อตปีหน้ายังว่างอยู่ไงแต่ปีนี้น่าจะไม่ไหวแล้ว ปีนี้ถึงธันวาแล้ว
ส่วน 12 สิงหาคมวันแม่แห่งชาติในวันพรุ่งนี้หนุ่มนิวเผยว่าคงเป็นการซื้อดอกไม้แล้วก็บอกรักคุณแม่อย่างที่เคยทำมาในทุกปีพร้อมกับออกปากว่าที่เจ้าตัวประสบความสำเร็จได้อย่างทุกวันนี้มาจากแรง support จากคุณแม่ที่เชื่อมั่นในความสามารถของลูกชายคนนี้นี่เองค่ะ
พูดถึงทรอย ซีวานนะคะ คนนี้เนี่ยเขาฮอตมากเลยนะคะ คุณผู้ชมดังมากและหน้าตาดีด้วยนะคะ บินตรงไปจากออสเตรเลียให้แฟนๆได้กรี๊ดกันตัวเป็นๆเลยค่ะ
สวัสดีครับ
ทำเอาแฟนชาวไทยกรี๊ดหนักมากเมื่อนักร้องหนุ่มชาวออสซี่ทรอย ซีวานมาเยือนเมืองไทยเป็นครั้งที่ 3 เพื่อร่วมงานแถลงข่าวเปิดตัวซิงเกิล Rush ในโซนภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แถมเจ้าตัวยังเลือกมาถ่ายทำมิวสิกวิดีโอซิงเกิลที่ 2 ของอัลบั้มใหม่ Something to Give Each Other ที่กรุงเทพอีกต่างหากค่ะ ซึ่งเหตุผลก็เพราะเมืองไทยน่ะเปิดกว้างรับความหลากหลายนั่นเองค่ะ
I mean, I've always, like, I remembered how much I loved it last time I was here, and I just think there's this really palpable energy here that I wanted to capture and share with everyone and celebrate. And it's also just a really queer city, and <laughs> I love it. So yeah. I think with this album, a lot of it was inspired by my travels and just like meeting amazing people from all around the world and partying all around the world and I wanted to capture that. And Southeast Asia specifically has been just, you guys have supported me. Thank you obviously to the people who are listening and coming to the shows and stuff. It's like, I absolutely love coming here and feeling this love. It's incredible. So thank you so much.
นักร้องเจ้าของเพลงฮิตยุทธยังเอ่ยปากว่าหลังพ้นสถานการณ์โรคระบาดเขาก็ตระเวนเดินทางไปทั่วโลกเพื่อหาแรงบันดาลใจในการสร้างสรรค์ผลงานใหม่ๆแถมยังเอ่ยปากนะคะว่าปลื้มผลงานของสาวๆ NewJeans ส่วนจะมีโอกาสได้ร่วมงานกับเกิร์ลกรุ๊ปเคป๊อปสุดปังหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องติดตามค่ะ
อีกหนึ่งเรื่องราวดีๆนะคะ บริษัท PTT Global Chemical จำกัดมหาชน หรือ GC ค่ะคุณผู้ชม เขาจัดพิธีส่งมอบโครงการพัฒนาพื้นยางและเฟอร์นิเจอร์ อัพไซเคิลสนามกีฬาลานสเก็ตน้ำแข็ง ให้กับสมาคมกีฬาฟิกเกอร์และสปีดสเก็ตติ้งแห่งประเทศไทย ณ ลานสเก็ตน้ำแข็ง iWis International Training Center ศูนย์การค้า Imperial World สำโรงจังหวัดสมุทรปราการค่ะ
บริษัท PTT Global Chemical จำกัดมหาชนหรือ GC นำโดยดร.คงกระพันธ์อินทรแจ้ง ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่ ซึ่งมีเจตนารมณ์ส่งเสริมการรักษาสิ่งแวดล้อม โดยมุ่งมั่นนำนวัตกรรมที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม มาพัฒนาผลิตภัณฑ์ ภายใต้แนวคิด GC Circular Living เพื่อให้เกิดการใช้ทรัพยากรอย่างรู้คุณค่า ส่งมอบโครงการพัฒนาพื้นยางและเฟอร์นิเจอร์อัพไซเคิลสนามกีฬาลานสเก็ตน้ำแข็ง โดยได้รับเกียรติจากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีมาเป็นประธานในพิธี ร่วมด้วยนายวราวุฒิศิลปอาชา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เพื่อส่งมอบพื้นยางอัพไซเคิลและเฟอร์นิเจอร์อัพไซเคิลให้กับดร.ศรีหศักดิ์อารีราชการันนายกสมาคมกีฬาฟิกเกอร์และสปีดสเก็ตติ้งแห่งประเทศไทย และดร.สุวรรณาศิลปอาชากรรมาธิการสหพันธ์สเก็ตน้ำแข็งนานาชาติ เพื่อนำไปใช้ในลานสเก็ตน้ำแข็งดังกล่าว ซึ่งเป็นสนามกีฬาในประเทศไทยที่เป็นศูนย์ฝึกซ้อมสเก็ตน้ำแข็งที่ได้รับการรับรองจากสมาพันธ์สเก็ตน้ำแข็งนานาชาติให้เป็นศูนย์ฝึกซ้อมแห่งความเป็นเลิศ1ใน 6 แห่งของโลก รวมถึงเป็นลานสเก็ตน้ำแข็งที่มีความพร้อมต่อการฝึกซ้อมของนักกีฬาฟิกเกอร์สเก็ตและนักกีฬาสปีดสเก็ตสำหรับเยาวชนและนักกีฬาไทยให้พัฒนาทักษะเป็นนักกีฬาทีมชาติและนักกีฬาระดับโลกต่อไปในอนาคตค่ะ
วันนี้ส่วนร่วมของเราก็คือเรามาทำลานรอบๆ เวลานักสเก็ตเดินขึ้นมาเนี่ยนะครับ เป็น blade เป็นคมๆเนี่ยก็ต้องเดินบนพื้นเหมือนยางนะครับ เราก็มีเฟอร์นิเจอร์โดยรอบนะครับ ของใหม่เนี่ยเราก็ได้ช่วยโลกใช่ไหมครับ GC เราต้องการ สนับสนุนเรื่องความยั่งยืนเรื่อง Upcycling นะครับ ก็แสดงให้เห็นตัวอย่างว่า หลาย ๆ ท่านจะคุ้นเคยว่า GC เอาไปทำเสื้อทำเฟอร์นิเจอร์ทำอะไรต่าง ๆ ใช่ไหม Upcycling วันนี้ก็ทำพื้นนะฮะที่คงทนนะครับ ซึ่งก็เป็นประโยชน์ใช้ได้นานครับ
สำหรับพื้นยางอัพไซเคิลณลานสเก็ตน้ำแข็ง iWis International Training Center ถือเป็นพื้นยางแห่งแรกในประเทศไทย ที่นำฉนวนสายไฟใช้แล้วประเภท Cross Link PE มาผสมกับเศษยางและกาวโพลียูริเทน ก่อนนำขึ้นรูปด้วยวิธีพิเศษทำให้เกิดความคงทนรองรับแรงกระแทก ไร้รอยต่อจึงมีความปลอดภัยสูง ขณะที่เฟอร์นิเจอร์อัพไซเคิลก็ผลิตจากวัสดุใช้แล้ว เช่นเศษไม้และพลาสติกประเภท LLDPE ถือเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของการนำหลักเศรษฐกิจหมุนเวียนมาปรับใช้ เพราะโครงการดังกล่าวสามารถลดปริมาณขยะได้มากกว่า 9,600 กิโลกรัม และยังช่วยลดก๊าซเรือนกระจกได้กว่า 514 กิโลกรัมคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่าหรือเท่ากับการปลูกต้นไม้มากกว่า 54 ต้นเลยทีเดียวค่ะ